เป็นอีกหนึ่งน้ำใจที่งดงามของนักร้องหนุ่มตูน บอดี้สแลม ที่ได้นำเงินส่วนตัวมาช่วยสานฝันสร้างบ้านหลังใหม่ที่น่าอยู่แล้วก็อบอุ่นให้กับน้องมาร์ช จักรพงษ์ โดยทางโรงเรียนได้โพสต์ข้อความพร้อมคำขอบคุณในน้ำใจของหนุ่มตูนไว้ว่า รายงานความคืบหน้าบ้านน้องมาร์ชที่ได้รับความเมตตา ได้รับการช่วยเหลือ ได้รับโอกาสดีๆในชีวิต จากพี่ตูน บอดี้สแลม พร้อมด้วยคณะทีมงานมูลนิธิก้าวคนละก้าว ก้าวเพื่อน้อง ขณะนี้บ้านที่มีที่สร้างอยู่นะคะ มีความคืบหน้าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว อีกทั้งทางด้านน้องมาร์ชยังได้เขียนจดหมายถึงตูนกับก้อยด้วย บอกว่าสิ่งที่ผมไม่คิดไม่ฝันมาก่อนก็คือ พี่ตูนได้บริจาคเงินสร้างบ้านหลังใหม่และชีวิตใหม่ให้ผมและครอบครัวได้มีชีวิตที่เท่าเทียมกับคนอื่นๆ ที่ผมเขียนจดหมายมาในครั้งนี้เพื่อแสดงความขอบคุณพี่ตูนและพี่ๆทีมงานก้าวเพื่อน้องทุกคน สุดท้ายนี้ผมขอสัญญาว่าผมจะตั้งใจเรียนและเป็นคนดีครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ